สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านและก็เพื่อนๆที่น่ารักนะคะ วันนี้แม่จุ๋มมีสาระดีๆมาบอกเกี่ยวกับมะม่วงนะคะ ทั้งมะม่วงดิบและมะม่วงสุกนะคะ วันนี้หลบมาอยู่ในห้องนะคะ ร้อน <laughs> ร้อน เมื่อคืนก็ยิ่งร้อนนะคะ เดี๋ยวจะพูดถึงมะม่วงนะคะ มะม่วงสุกนะคะ เขาทานแล้วเขาจะช่วยคนที่ท้องผูกนะคะ จะระบายได้ดีนะคุณผู้ชม แต่คนไหนที่ชอบท้องเสียบ่อยๆ <laughs> อย่าทานเยอะนะคะ เข้าห้องน้ำบ่อยๆ ไม่ต้องทานเยอะโดยเฉพาะสวนะคะ ผู้สูงวัยนะคะ ให้ทานไม่เกินหนึ่งลูกต่อวันนะคะ แต่สำหรับคนไหนที่ไม่มีปัญหาเรื่องการขับถ่าย ทานเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ยิ่งเป็นยาระบายนะคะสำหรับมะม่วงสุก เพราะว่าในตัวของมะม่วงสุกนี่นะคะ เขามีกากใยอาหารนะคะ คุณผู้ชม ทำให้ระบบขับถ่ายดีนะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระแม่จุ๋มไม่ได้พูดเองนะ ฟังจากแพทย์มาเลยนะคะเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆคนไหนเข้าไปค้นดูก็จะทราบนะคะว่าประโยชน์เขามีเยอะแยะ แต่แม่จุ๋มพูดไม่หมดหรอก แต่สำหรับมะม่วงดิบนะคะ คุณผู้ชมจะมีวิตามินซีมากนะมะม่วงดิบนะคะ ทานแล้วก็จะถ้าเราง่วงหน่อยก็จะหายง่วงเนาะแต่ว่าให้คุณผู้ชมทานแบบสดแบบเป็นลูกนะ จะมีประโยชน์สูงสุดนะคะ อย่าไปทานแบบมะม่วงกวนนะ อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นอาหารแปรรูปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้มีประโยชน์สูงสุดให้ทานแบบเป็นลูกแบบนี้เห็นไหมคะเนี่ย ทานสุกทานดิบให้ทานแบบที่ไม่แปรรูปนะคะ เข้าใจไหมคะเพื่อนๆ มันจะได้ประโยชน์สูงสุดนะคะแม่จุ๋มจะพูดให้ฟังแบบนี้นะคะถ้าไม่มีก็อย่าทานเยอะเพราะว่าถ้าทานเยอะแล้วก็ถ้าทานพวกนี้นะคะไขเบาหวานไขมันก็ช่วยได้ แต่ถ้าเราไปทานแบบแปรรูป มันจะมีพวกเราเขาเอาไปกวนอย่างนี้มันจะหวาน เดี๋ยวก็เป็น <laughs> คนที่เป็นเบาหวานก็ยิ่งจะเพิ่มน้ำตาลนะคะ ก็แนะนำให้ทานแบบสดๆแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมไม่ว่าทั้งสุกหรือดิบนะคะก็มีสาระมาบอกแค่นี้เกี่ยวกับมะม่วงนะคะ คิดว่าทุกบ้านต้องมีนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาเป็นมะม่วงเขาเป็นผลไม้ตามฤดูกาลขึ้นชื่อที่สุดในช่วงนี้เวลานี้บ้านเรานะคะ จะเป็นมะม่วงนะคะ เป็นส่วนมากนะคะ เลย3 นาทีไปแล้วแม่จุ๋มขอจบคลิปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ